สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋า kittyjaja ค่ะ คลิปนี้นะคะจ๊ะจ๋ามีไอเทมดีๆ ไอเทมเด็ด ไอเทมใหม่นะคะ จะมาแนะนำมารีวิวให้ชมกันค่ะ นั่นก็คือ แป้ง Bonae Two Way Wonder Powder นะคะ คือแป้งตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ให้การปกปิดที่ระดับ full coverage เลยทีเดียว มีค่า SPF 20 PA บวกบวกนะคะ ก็คือมีกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลย กล่องก็เป็นกล่องสีชมพูน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ส่วนราคาข้างกล่องเนี่ยราคา 1,250 บาท แต่ว่าช่วงนี้มันแบบเพิ่งออกใหม่เนาะ ก็จะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษกันไป ก็สามารถไปดูในแฟนเพจของเขาได้นะคะ ส่วนข้างในเนี่ยก็คือตลับเป็นอย่างนี้ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊ก เปิดออกมาเนาะ แล้วก็เป็นแป้งนะคะ แล้วก็มีพับอยู่ข้างล่าง แป้ง Bonae นะคะ มี 2 สีด้วยกันนะคะ นี่เป็นเบอร์ 1 นะคะสำหรับผิวขาวและเบอร์ 2 สำหรับผิว 2 สีนะคะ โดยส่วนตัวแล้วจ๊ะจ๋าเนี่ยใช้เบอร์ 1 ค่ะ ก็นี่ก็ทาเรียบร้อยแล้ว แล้วรู้สึกว่าแบบหน้าเนียนกริบดี ไม่ต้องทารองพื้นให้ยุ่งยากเลยนะคะ ส่วน แล้วจ๊ะจ๋าลองสวอชของ 402 แล้วเนี่ยสำหรับผิว 2 สีจ๊ะจ๋าว่าก็อาจจะ ขาวไปสำหรับคนที่ผิวแบบ2สีค่อนไปทางคล้ำนะคะ ก็ยังใช้ไม่ได้ก็อยากจะให้ทางแบรนด์ผลิตสีออกมาให้มากกว่านี้เนาะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าว่าเนื้อแป้งเขาดีเลยแหละ แบบแป้งเนียนละเอียดนะคะ สามารถปิดรูขุมขนรอยสิวได้ดีเลย แล้วกันน้ำกันเหงื่อด้วย แบบมัน work อะตอนนี้เนี่ย ก็ลองใช้สี2สีนี้ไปก่อนนะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็คือว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นแป้งอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีพัฟสำหรับส่วนตัวจ๊ะจ๋าเองเนี่ยจ๊ะจ๋าคิดว่าแป้งตลับนี้เนี่ยค่อนข้างปกปิดได้ดีเลยทีเดียวจ๊ะจ๋าก็เลยไม่ต้องใช้รองพื้นเลย ทาแค่ครีมบำรุง ครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งผสมรองพื้น Bonae เลย ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยสวยกริ้ง แล้วก็ปกปิดได้หมดเลย นี่แพนด้าก็ดูโอเค ดูตื่นขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าคิดว่าทาเฉยๆเนี่ยยังปกปิดได้ไม่เพียงพออย่างที่เราต้องการนะคะ ก็ง่ายๆเลย ใช้พัฟเนี่ยแหละไปชุบน้ำนะคะหมาดๆนะคะ แล้วก็มา แตะที่แป้งแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า ก็คือจะได้การปกปิดที่เพิ่มมากขึ้นอีกค่ะสำหรับในวันที่เราต้องการแบบเนี้ยบแบบกริบเป็นพิเศษแบบอย่างเช่นวันที่เราต้องการไปออกงานไปงานแต่งไปงานบวชงานบุญงานอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะคะ ก็คือถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ IG bonae_official นะคะ แล้วก็มีทาง Facebook Bonae นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะไปหาซื้อแบบอยากจะไปลองสีลองเล่นเองนะคะ ก็ไปได้ที่ศิไรกรคลินิก by SK Clinic นะคะ อยู่ตรงเลียบทางด่วนนี่เองนะคะ เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะ ก็ไปลองดูกันเนาะ ส่วนจ๊ะจ๋าส่วนตัวแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ แป้งนี้เนี่ยใช้ดีเลยทีเดียวลองทาไปแล้วก็ทาทั้งวันเช้าจรดเย็นนะคะ ก็จะมีมันตรงทีโซนนิดหน่อย เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มันตรงนี้เนาะ ก็จะให้ความแบบรู้สึกว่ามัน dewy dewy แต่หน้าไม่เยิ้มไม่ไหลนะคะ เพราะว่าแป้งเขาก็ควบคุมมันมาดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็หน้าไม่มีแบบ cakey นะ ไม่มีแตกไม่มีอะไร ไม่มีแบบเป็นคราบ จ๊ะจ๋าก็ว่ามัน work อยู่นะ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มารีวิวกันเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงถ้ามีอะไรใหม่ๆอะไรดีๆ จ๊ะจ๋าจะมาอัปเดตกันให้ฟังอีกค่ะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ